เมืองชายฝั่งแห่งอนาคตส่งเสียงเตือนภัยดังลั่น มาลีกับฟ้าใสจ้องจอแจ้งเตือนด้วยความเคร่งเครียด ฟ้าใสฉายภาพพลังงานแปลกปลอมกลางมหาสมุทรมาลีและบันนี่มองด้วยสีหน้ากังวล Nova Guardian ทะยานขึ้นจากฐานใต้ดินพร้อมแรงขับจรวด บันนี่โบกมือให้จากดาดฟ้าควบคุม ไคจู Tidal Fang ผุดขึ้นจากคลื่นยักษ์ ดวงตาเขียวเรืองแสงแผ่รังสีคุกคาม Nova Guardian ลงจอดบนถนนเลียบทะเล เผชิญหน้าไคจูท่ามกลางซากปรักหักพังและน้ำทะเลซัดสาด มาลีสั่งเปิดโล่พลังงานพร้อมบุกเข้าประชิดตัวไคจู เสียงระเบิดดังสนั่นรอบตัว บันนี่ส่งแขนกลโดรนช่วยอพยพผู้คน มาลีป้องกันแนวหลังด้วยหุ่นยนต์ ฟ้าใสแสดงจุดอ่อนของไคจูผ่านโฮโลแกรม โมดูลโซนิคอยข้างๆด้วยแสงเรือง บันนี่บินฝ่าซากอาคารถือโมดูลพลังเสียงไปติดตั้งที่แขน Nova Guardian Nova Guardian ปล่อยคลื่นเสียงใส่ไคจู ร่างของมันสั่นสะท้านคลื่นพลังแผ่ผ่านผิวน้ำ ไคจูคำรามก้องโต้กลับซัดน้ำทะเลใส่เมือง มาลีพยายามทรงตัวท่ามกลางความกาโหล ฟ้าใสเชื่อมระบบช่วยสั่งการในคอกพิท มอบยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ให้มาลี Nova Guardian ชาร์จท่าไม้ตาย โนวาบลาด พลังงานหมุนวนที่แกนกลางเปล่งแสงเจิดจ้า พลังระเบิดพุ่งเข้าใส่ไคจู ร่างมันสลายกลายเป็นผงประกายแสง เมืองเรืองรองด้วยแสงชัยชนะ เมืองเงียบสงบยามรุ่งสาง Nova Guardian ยืนริมฝั่ง มาลีบันนี่ และฟ้าใสมองขอบฟ้าด้วยใจอุ่น